แต่ว่าหลาความฝันหลา หลาฝันมื้อนั้น มื้อเช้านี่หลาฝันว่าพ่อศักดิ์ชัยนั่นมาหาหลาอยู่หลังเวที
เออ
ดีใจแท้เนาะ พ่อศักดิ์ชัยแม่ ฝันส่ำนั้น เพราะว่าหลากำลังสิขึ้นเวที แล้วหลาก็เลยตื่น
สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพง และ FC ทุกๆ ท่านด้วยนะครับ คลิปนี้อุ๋งอิ๋งให้โชคเต็มๆ เลยนะครับ เลขเด็ดมาแล้วนะครับ ผมได้เข้าไปดูช่องของบอสนนท์เนาะ ไปเจอช่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งกำลังบอกความฝันอยู่พอดีนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนี่นะ ช่วงนี้ดวงกำลังขึ้น กำลังดีเลยนะ แรงสุดๆ เลย ไม่ว่าจะทำอะไรนี่เฮงสุดๆ เลยนะครับ ชื่อเสียงเงินทองไหลมาเทมาทุกๆ วันเลยน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ คนกำลังรุ่งกำลังดังนะ กำลังฮอตนะ และก็บรรดาแม่ๆ FC นี่จะตั้งฉายาให้น้องอุ๋งอิ๋งว่าปากพระร่วงนะครับ เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งทักตัวเลขไหนมักจะออกตัวนั้นนะครับ วันนี้ก็เหมือนกัน ผมก็ได้นำคลิปของพ่อนนท์ช่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งบอกฝันนี่แหละครับ น้องอุ๋งอิ๋งบอกว่าฝันเห็นพ่อศักดิ์ชัยมาหาตอนที่กำลังจะขึ้นเวทีนะครับ และน้องอุ๋งอิ๋งก็ตื่นซะก่อนนะครับ ตัวเลขนี่ก็อยากจะให้บรรดา FC ที่ชื่นชอบตัวเลขเนาะ ก็ท่านก็ลองสังเกต พ.ศ. เกิดน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ อายุ แล้วก็ พ.ศ. เกิดของพ่อศักดิ์ชัย อายุพ่อศักดิ์ชัยนะครับ ลองคิดตรึกตรองเอาดูดีๆ เนาะ ดวงใครก็ดวงมันนะ แล้วก็พ่อกานต์ชัยก็บอกว่างวดนี้แกซื้อ 3060 เนาะ สองตัว แล้วก็เสี่ยนนท์เองก็ซื้อ 801 นะครับ ตัวเลขแต่ละตัว ก็ใครคิดพิจารณาดูกันดีๆ นะครับ ดวงใครก็ดวงมันนะครับ โชคลาภมันไม่ได้มีทุกวันนะครับ แต่ตัวเลขของน้องอุ๋งอิ๋งนี้น่าสนใจมากๆ เลยนะครับ เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งช่วงนี้กำลังขึ้นสุดๆ เลยนะครับ เลขความฝันของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ท่านสังเกตดีๆ นะครับ แต่ว่าผมนี่อยากจะแนะนำนะ 648 <laughs> ก็ลองพิจารณาดูกันนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนี่ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะ ช่วงนี้นะ มีแต่ดีดวงเฮงดวงขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับ โชคลาภก็บ่อยเนาะ วันก่อนน้องอุ๋งอิ๋งก็บอกว่าเลขรถพ่อกานต์ชัยนี่แหละออก เห็นไหม ออกจริงๆ เลย 60 เต็มๆ พ่อกานต์ชัยเนี่ยได้ตั้งหลายแสนเลยนะครับ ก่อนหน้านั้นอีกหลายงวดย้อนหลังกลับไปนะครับ หลายงวดเลยที่น้องอุ๋งอิ๋งชี้ออกประจำเลยอ่ะ จนโดนบรรดา FC ฝั่งตรงข้ามแซวอ่ะ บอกว่าไม่ต้องมาร้องเพลงละ ไปเป็นเจ้าแม่ใบ้หวยซะ น้องอุ๋งอิ๋งฝันในคืนวันที่ 29 เนาะ ก็ดูดีๆ นะครับ ตัวเลขมันหลายตัวเกินเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งนี่ถูกหลวงปู่ทักทายเนาะ บอกว่าเป็นเจ้านางน้อยกลับชาติมาเกิดนะ เป็นผู้มีบารมี เมื่อสมัยภพภูมิก่อนนะเนาะ น้องได้เกิดมาเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในปัจจุบันนี้ สังเกตดูดีๆ นะครับ บุญบารมีวาสนาของคนเรามันไม่เท่ากันนะ โชคลาภก็ไม่ได้มีทุกวันนะครับ โชคใครโชคมัน ดูให้ดีๆ นะครับ เมื่อคืนก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงที่สกลนครเนาะ บรรดาพ่อๆ แม่ๆ FC ก็หลั่งไหลเข้ามาหาน้องอุ๋งอิ๋งกันเต็มไปหมดเลยนะครับ และที่สำคัญเลยครับ จุดไฮไลท์เนาะ ก็มีน้องน้ำฝน สุภการใช่ไหม ซึ่งเป็นเน็ตไอดอลเนาะ ที่ชอบร้องเพลงคอฟเวอร์ของนักร้องดังๆ หลายๆ ท่านเลยอะเนาะ วันนี้ก็ได้อาจารย์ผู้ฝึกสอนนะ ได้พามาพบน้องอุ๋งอิ๋งถึงหลังเวทีเลยนะครับ น้องน้ำฝนก็เข้ามากอดพี่อุ๋งอิ๋งเนาะ สองคนกอดกันน้ำตาแตกเลย <laughs> น้องน้ำฝนน้ำตาแตกเลย มาเจอไอดอลของตัวเองนะครับ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเองก็ให้นะ สอนแนะนำให้น้องน้ำฝนสุภการเนี่ย สู้ๆ นะ เพราะว่าเพิ่งเริ่มต้นเอง ต้องขยันฝึกซ้อมบ่อยๆ นะ จะได้ไปสำเร็จนะ จะได้ไปไกลนะ อนาคต แต่ว่าน้องน้ำฝนสุภการนี่เสียงดีเสียงเพราะมากเลยนะครับ น้องจะทำคลิปลงที่ TikTok นะครับ ผมเจอประจำเลย ร้องเสียงดีมากๆ เลยน้องน้ำฝนเนี่ย ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เห็นแล้วทำให้ปลื้มใจเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องน้ำฝนนะครับ ที่ได้มาพบกับพี่อุ๋งอิ๋งนะ สมปรารถนา มาเจอไอดอลตัวจริงของตัวเองที่ตัวเองใฝ่ฝันเนาะ ก็ดีใจด้วยนะครับ เมื่อคืนที่สกลนครไม่มีฝนแม้แต่หยดเดียวนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ผู้คนก็มาชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ก็อะเนี้ยเหมือนเดิมนะครับ คนเยอะมากๆ เลยนะครับ ที่สกลนครเมื่อคืนไม่มีฝนแม้แต่หยดเดียวนะครับ ก่อนหน้านั้นเนาะ ก็มีฝนตกเยอะจนต้องยกเลิกงานเนาะ แต่ว่าวันนี้โชคดีมากๆ ครับ ที่ไม่มีน้ำฝนแม้แต่หยดเดียวเลยนะครับ สำหรับคอหวย พ่อกานต์ชัยซื้อเน้นๆ เลยนะครับ 30 กับ 36 เมื่องวดที่แล้วพ่อกานต์ชัยได้หลายแสนเลยนะครับ ก็ FC ทุกท่านก็พิจารณาดูกันดีๆ นะครับ ดวงใครก็ดวงมันเนาะ อย่าไปเล่นอะไรมากมายนะครับ พอหอมปากหอมคอเนาะ เลขมันไม่ใช่ โชคลาภมันไม่ได้มาบ่อยๆ เนาะ ก็เอาตามที่สมัครใจนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาใบ้หวยนะ <laughs> แค่บอกแนวทางกันเท่านั้นนะครับ นานๆ จะมีครั้งหนึ่งเนาะ เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งฝันเนี่ย น้องอุ๋งอิ๋งบอกเนี่ย นานๆ จะมีครั้งหนึ่งนะครับ พิจารณากันดูให้ดีๆ นะครับ